เหลืองอยู่ตัวนี้เนาะเหลือสองก้อน
เดี๋ยวเรา
เอฟ ซี กินกาแฟด้วยกันค่ะ เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามดอน แฟมิลี่ค่ะ กินกาแฟไปด้วยกันนะคะ เอฟ ซี พออีกแล้วล่ะ
คลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับคลิปนี้เพียงนะครับ
เจ็ดโมงแล้วตอนนี้ เจ็ดโมง
สองสาม
สามโมงสี่โมง
ขอลาเป็นในตอนท้องสามโมง ขอหนัง สองโมงกว่า
อ๋อ
อีกสิบห้าอีกยี่สิบนาทีสิบห้านาทีแหละพอสามโมง
แม่ล้างถ้วยแล้วแม่ไปอาบน้ำเดี๋ยวไปเนาะไปห้องกันเนาะ
แล้วสนุก ไม่บอก ล่างตัว ล่างเนาะ แล้วก็ล่างพื้นล่างพื้นแล้วล่างรถ ล่างรถแล้วมันโอ้เอาเลยทำดีมันจะรอไกลเยอะ มันนี่แบบ ตอนที่ ยางต้องเนี่ย ล้างรถน้ำมันเลย แล้วก็ปอดแล้ว สีเลี้ยงปอดเขาเนี่ย ทำบดี นะครับ เราแล้วพ่อเนี่ยเปลี่ยนสีคุณเยอะ รถไปจับเป็นยางพอ เปลี่ยนเปลี่ยน
มีหอนยักษ์ใหญ่เนาะ
ลูกล่าง ล้างนอก รถเมล์ก็ ล่างรถเมล์ก็ ล่างนอก
ล้างหนอง ล้างแล้วยังนั่งกับนั่งที่กระบะยังนั่งแรงขึ้นมาคือ
ล่างในกระบะหน่อยแล้วก็ เอาถังเท
อืม แม่กลับมา ผมพาลงมาขับไปแล้วออกมา
เอาตอนนี้นะ จะได้ไปเอาที่เราเรื่องในตอนนี้
ไปยัง ก่อนบ่
ฮะ
ก่อน
อันใดฮอน
นะ
บ่ เอาไล่แม่เบิดเลย
พ่อพ่อเอาไปเลย พ่อพ่อซื้อให้
ยังก่อน
เอาพ่อพ่อซื้อให้ ปัดจมูก
อยากให้ไปซื้อยุ่งแม่ที่ปากอันนี้ได้ก่อน
ไป
ปากซื้อพระอะไร
นะ สไลด์กับอะไรเนาะ
มัน
เอาพ่อเถอะแค่นะ
เอา
พอว่าสตาร์ท
ไป
ผม
ไปหลุดก่อน
ว่า <coughs> บริษัทก็ใส่
หลุดก่อน
อ่า
ไปไม่ไปใช้มา ว่างเลยไป ขาก็ได้ ดก
เรียบร้อย
ขับดกใน
ได้แค่สอง
เดี๋ยวถ้าบอก
หนึ่งครับว่าเป็นไงนะ มันแพงเนาะ ของมันจะแพง ไปทำไมนี่ อ่า ครับ เปิดเต้าหาเด้อ ซื้อเต้าหา เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเด้อ ขอเต้าหาเด้อมันบอก ถึงว่าเรียบร้อยอ่ะ นะครับถึงว่าดีดแล้วก็ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับ เอฟ ซี ที่ตั้งใจกันหน่อยนะครับ สวัสดีครับ ไปไปไป ครับ ครับครับไปยังมุดออกเม็ดมันแขนวะ
เจ้าเบอร์มากมันจะเป็นยี่หกเด้อ
ไปนะ ไปแล้วล่ะ ไปเรียกกาบเจ้าเลยนะ เอา จะให้คุณใส่อะไร
เมื่อเมื่ออย่างเนาะ
เนี่ย
ที่เขินของเจ้า
เอาเฮ็ดอย่างของร่วมบอกมันน้ำแดงนะ เฮ็ดเฮ็ดอย่าง
กูบอกเรา
มันพวกเรา
ว่าเรากูเนี่ย
โอ้ ไอ้ไอ้ไอ้
เอาไปไปไป
อย่างนี้เฮ็ดบอก
เฮ็ดเรื่องนั้นเรา
โอ้ ไปเรื่อยเนาะ พอเบิ่งนี่ ทำนะเนาะ ระดับพื้นนี้ได้หลายเติบเลยเนาะ
อืม
แต่ว่าที่ขังนี่เนาะ
อืม
คนคนต่ำๆเนี่ย สูงเนี่ย คนเราตำแหน่ง ครับก็เป็นเป็น หมา หมาพื้น สูงเรื่อยๆ โอ้ อันนี้ไปแล้ว
เข้ามาชมคลิปแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามดอน แฟมิลี่นะคะ ขอบคุณค่ะ